สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้พี่บ่าวจะได้มานำเสนอรีวิวถนนอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษ นะครับ มุ่งหน้า สู่ต่างอำเภอนะครับ เป็นถนนระหว่างต่างอำเภอ นะครับ อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ถนนเส้นนี้ของ เป็นถนนหมายเลข สองสอง สองสองแปดหกนะครับ จากอำเภออุทุมพรพิสัยมุ่งหน้าสู่อำเภอ ราศีสไลยนะครับ เป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ที่เชื่อมกันระหว่าง อำเภอกับอำเภอ นะครับ เส้นทางอำเภอกับอำเภอ ก็ดูก็จะเป็นถนนสองเลนนะครับ เป็นถนนที่ใช้ร่วมกันสองเลน ฝั่งละหนึ่งเลนนะครับ โดยไม่มีเกาะกลางถนนก็วิ่งสวนทางกันนะครับ ในการขับ ใช้ถนนก็ต้องระมัดระวังนะครับ ในการขับขี่ยวดยานพาหนะ นะครับ เนื่องจากถนนก็ ถือว่าไม่กว้างเกินไปนะครับ เป็นถนนที่ ใช้ร่วมกัน ฝั่งไปแล้วก็ฝั่งมานะครับ ก็เป็นถนนที่ สวยงามนะครับ เพียงแต่ว่ามีอยู่สองเลนนะครับ เป็นเส้นทางลาดยาง นะครับ สองฝั่งก็จะมีชุมชนบ้าง มีถนนหนทาง นะครับ ซอยเล็กออกไปสู่ท้องที่ต่างๆด้วย นะครับ แล้วก็ชุมชนแต่ละชุมชนก็จะมีทั้ง ร้านขายของ มีทั้งรีสอร์ท นะครับ มีร้านค้า ตามรายทางขายประปราย นะครับ ปั๊มน้ำมันก็จะมีเป็นปั๊มเล็กนะครับ ปั๊มขนาดเล็ก นะครับ ในปั๊มน้ำมันก็จะมีห้องน้ำ นะครับ แม้ว่าจะไม่มาก จะไม่ใหญ่นะครับ ก็พอที่จะแก้ขัดกันได้ เมื่อเป็นถนน นะครับ สองเลนเราต้องขับด้วยความระมัดระวัง นะครับ จะมีทั้งชุมชนมีทั้งโรงเรียน นะครับ เขากำหนดความเร็วเอาไว้อยู่ที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับ ดังนั้นก็ต้องรักษากฎด้วยนะครับ อย่าขับเร็วเกินไป เพราะว่าโอกาสที่จะเกิดอันตรายก็มีเยอะ เนื่องจากถนนไม่กว้างนะครับ เป็นถนนสองเลนเท่านั้นเอง นะครับ นี่คือเส้นทางถนน จากอำเภออุทุมพรพิสัยมุ่งหน้าสู่อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ บนเส้นทาง สองสองแปดหก นะครับ ก็ให้ทุกท่านได้ดู เป็นถนนสองเลนนะครับแต่ก็สวยงามนะครับสวยงามเป็นถนนที่เรียบ นะครับเรียบสะอาด นะครับสองฝากฝั่งทางก็จะเป็นทั้งสวนทั้งไร่ ทั้งทุ่งนาทั้งหมู่บ้านนะครับ นี่คือการพัฒนาภายในจังหวัดศรีสะเกษนะครับในด้านของสาธารณูปโภค ขั้นพื้นฐานของจังหวัดศรีสะเกษนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางน้ำท่าไฟประปา นะครับก็ดูเอา นะครับ ถนนเส้นทางนี้ก็จะเป็นถนนเส้นทางของ อาทางหลวงจังหวัดนะครับทางหลวงจังหวัด ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับที่เป็นผู้ดูแลพัฒนา นะครับ เพราะว่าเป็นถนนเชื่อมระหว่างอำเภอกับอำเภอ ก็จะเป็นการดูแลของ จังหวัด นะครับทางหลวงจังหวัด ตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงของ อ่าทุ่งนา นะครับผ่านทุ่งนาผ่านป่า นะครับ ก็จะมี ถนนซอยเข้า ชุมชนบ้าง เข้าทุ่งนาบ้าง นะครับไปเรื่อยๆก็ได้มานำเสนอรีวิวให้ทุกท่านได้ชม นะครับถนนภายในจังหวัดศรีสะเกษ นะครับ เป็นจังหวัดที่อยู่ห่างไกลกรุงเทพมหานครพอสมควรนะครับในพื้นที่ของภาคอีสาน ถนนก็จำกัดความเร็วอยู่ที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผู้ใช้ รถใช้ถนนก็ต้อง อาระมัดระวัง ปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับ ในช่วงนี้ก็จะมีเห็นเส้นประอยู่ตรงกลางเป็นเส้นทึบยาวเลยนั่นแสดงว่าถนนเส้นนี้ห้ามแซง นะครับ ไม่ไม่ ไม่ให้แซงกันนะครับเราก็ต้องวิ่งใจเย็น นะครับเพราะว่าถ้าแซงไปบางทีอาจจะมองไม่เห็นรถที่สวนมาเนื่องจากถนนของเรามันแคบแล้วก็เป็นทางโค้ง แล้วก็มีสะพานด้วย นะครับ ก็ต้องใช้ความระมัดระวัง แล้วก็มีการจับความเร็วด้วยนะครับมีการจับความเร็วด้วย นะครับ มีกล้องตามเส้นทาง ตรงนี้ก็ที่จะสามารถแซงได้เนื่องจากเป็นถนนกว้าง นะครับพอเข้าเส้นทึบเราก็ ต้องรักษากฎก็คือไม่แซงนะครับไม่แซง นะครับ พอออกจากเส้นทึบค่อยแซงได้นี่คือกติกาในการใช้ ถนนร่วมกันของ คนไทยเรานะครับทุกคนจะเข้าใจ วิธีการใช้รถถ้าใครรักษาได้นะครับความปลอดภัยก็จะมีมาก นะครับถ้าใครไม่รักษาก็ อันตรายจะเพิ่มขึ้นตอนนี้ก็สามารถที่จะแซงได้นะครับ เพราะว่าเป็นเส้นประ นะครับ ตามปกติการใช้รถใช้ถนนของ เมืองไทยของเรานะครับเขาจะให้วิ่งเลนซ้าย นะครับแม้ว่าจะมีกี่เลนก็ตามมีสองเลนมีสี่เลนก็แล้วแต่ นะครับจะให้วิ่งเส้นทางซ้ายมือ สำหรับเลนขวานั้นเอาไว้สำหรับเวลาที่เราจะใช้ความเร็ว แซงคันที่อยู่ข้างหน้านะครับแต่ก่อนจะแซงก็ต้องระมัดระวังดูให้ดีว่าไม่มีรถสวนกลับคืนมานะครับ นี่คือถนนในเมืองไทยนะครับในพื้นที่ของ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นเส้นทางระหว่างตัวอำเภอ นะครับอำเภออุทุมพรพิสัยกับอำเภอ ราศีสไลย ตอนนี้มาที่เส้นทางสองศูนย์แปดสามแล้วนะครับ จากนี้ไปก็จะเป็นถนนเส้นทางสองศูนย์แปดสามนะครับมุ่งหน้าสู่อำเภอราศีสไลยเช่นกัน นะครับก็จะกลายเป็นถนนสี่เลน นะครับ ถนนสี่เลนแต่ไม่มีเกาะกลางถนนนะครับ แต่นี้ก็จะเป็นที่ราบลุ่มของแม่น้ำ แม่น้ำมูลนะครับแม่น้ำมูล บริเวณทางโค้งก็เป็นสี่เลนพอวิดจากทางโค้งมาก็จะเข้าสู่ถนนสองเลนเช่นเดิมนะครับ เส้นทางสองศูนย์แปดสามนะครับทางหลวงสองศูนย์แปดสามมุ่งหน้าสู่อำเภอราศีสไลย นะครับ เป็นถนนภายในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ดูแลพัฒนาโดยทางหลวงจังหวัด ก็ได้ มีโอกาสผ่านมาทางนี้ก็รีวิวให้ทุกท่านได้ดูถนนต่างจังหวัดนะครับ วันนี้ก็อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษ มีอะไรที่น่าจะ ได้รีวิวให้ทุกท่านได้ชมก็จะ นำมาเสนอให้ทุกท่านได้ ได้ชมได้เห็น นะครับถึงความเจริญ นะครับ หรือ ข้อบกพร่องนะครับ ในด้านของการใช้ถนน เจ้าของ ผู้ดูแลรักษา ถนนผู้รับผิดชอบก็จะได้นำไปปรับปรุงนะครับพัฒนาให้มันดีเท่ากับถนนสายอื่นๆนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นถนนสองเลนอยู่นะครับสองเลน แต่ก็เป็นถนนที่สวยงามนะครับยกพื้นสูง นะครับ การใช้รถใช้ถนนก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะครับมีรถสวนไปมาอยู่ ประปราย นะครับ เป็นถนนที่สวยงาม อีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ในพื้นที่ของอำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดแชร์กดไลค์กดถูกใจกดติดตามนะครับ ดูความเจริญของเมืองไทยของเราไม่ว่าจะเป็นต่างพื้นที่ต่างจังหวัด นะครับหรือแม้แต่ในตัวเมืองในตัวกรุงเทพ นะครับถ้ามีโอกาสไปก็จะมารีวิวให้ทุกท่านได้ดูได้เห็น นะครับเพื่อจะได้เป็นการประชาสัมพันธ์ นะครับ พื้นที่ต่างๆของแต่ละจังหวัดนะครับไปจังหวัดไหนก็จะรีวิวให้ทุกท่านได้ดูได้ชม ถ้า ไม่สวยงามก็จะได้ ปรับปรุงนะครับจะได้ดูแล นะครับ ก็เป็นถนน เส้นทาง สาม สองศูนย์แปดสามนะครับ ราศีสไลยกับอำเภอ อุทุมพรพิสัย นะครับ ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นถนนที่ สวยงามนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ผ่านมาทางนี้มีโอกาสก็ผ่านมานะครับจะได้ดูความสวยงามของถนนก็ได้มานำเสนอ รีวิวให้ทุกท่านได้เห็นได้ชมกันนะครับ ก็คงจะเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับนี่คือเส้นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับมีโอกาสต่อไปเราก็จะ นำเสนอเส้นทางต่างๆภายในจังหวัดศรีสะเกษให้ทุกท่านได้รับชม นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดแชร์กดไลค์กดติดตาม นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ อ่าไม่พลาดในคลิปต่างๆด้วยนะครับ คลิปใดที่พี่บ่าวได้ลงไปทุกท่านก็จะได้เห็นได้ชมกัน นะครับ นี่คือถนน สองศูนย์แปดสาม นะครับ มุ่งหน้าจากอุทุมพรพิสัย สู่อำเภอราศีสไลยนะครับ เป็นถนนที่ สวยงามนะครับ แม้จะเป็นถนนสองเลนก็ตาม ก็มานำเสนอให้ทุกท่าน ก็คงจะเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวพี่บ่าวจะได้นำเสนอในเส้นทางต่อๆไปนะครับ ให้ทุกท่านได้ชม เพราะว่าตอนนี้ก็จะถึงเป้าหมายแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม กดแชร์กดไลค์กดถูกใจให้กำลังใจพี่บ่าวครับ สวัสดีครับ